สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สูงสุดเป็นประวัติการณ์ราคาทองวันนี้ 19 มกราคม 2569 โดยสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 09.04 น.ปรับตัวขึ้นแรง 500 บาท แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่บริเวณ 68,950 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันจันทร์ที่ 19 มกราคม 2569 ประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 69,750 ฐานภาษีบาทละ 67,477.16 ทองแท่งขายออกบาทละ 68,950 รับซื้อบาทละ 68,850
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ